เทคนิคปิดการขายโดยใช้คำว่ากำลังครับ คุณเปลี่ยนอย่างนี้นะฮะ คุณตั้งใจดูนะฮะ สมมุติลูกค้าบอกว่าผมตัดสินใจซื้ออีกเจ้าหนึ่งไปแล้ว คุณแทรกคำว่ากำลังเข้าไปนะฮะ อันนี้คนขาย คุณแค่ใส่ทิกเข้าไปนะครับ บอกว่าอะไร ทำให้ พี่ กำลัง ตัดสินใจ ซื้อ อีกเจ้า หนึ่ง ครับ คุณเห็นไหมประโยคข้างบนคือประโยคที่เป็นเกิดขึ้นไปแล้ว ประโยคที่เกิดขึ้นไปแล้วครับ แต่ประโยคข้างล่างคือประโยคกำลังเกิดขึ้น ผมแทรกคำว่ากำลัง เข้าไปที่ตัวบริบท มันจึงทำให้ ลูกค้าเหมือนคิด state ที่มันทำเสร็จแล้วคุณเข้าใจตรงนี้ไหมลูกค้าคิด state เหมือนมันกำลังทำเสร็จแล้ว แต่ผมกำลังตบกลับเข้ามา เมื่อคุณพูดอย่างนี้กับลูกค้านะฮะ อะไรทำให้พี่กำลังตัดสินใจ ที่จะซื้ออีกเจ้าหนึ่ง มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังไม่ได้ตัดสินใจ เขากำลังบอกเหตุผลกับตัวเองว่าทำไมครับ วิชานี้ขั้นสูงนะครับ นี่คือการแทรกเข้าไป